เคยเป็นปะที่แบบว่าคุยกับแฟนเว้ยแล้วไม่สนใจเรียกเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่หันหันไปทีตีดอทใส่ฮอนยิง เอส เอฟ หรืออะไรเขาตรงเคาน์เตอร์เงี้ยหรอเดี๋ยวนี้นะ advance ไปอีกเล่นเกมออนไลน์ที่แบบว่าต่อเซิร์ฟเวอร์ทั่วโลก เอาเงินไปลงกับเจเกมจ้าบอกว่า แก หิวอยากกินนู่นกินนี่ไม่มีตังค์แต่พอเติมเกมทีสองสามพันคืออะไร ทีนี้นะคะสำหรับคนที่เบื่อฟังทางนี้เรามีวิธีวันนี้เราจะมาแบ่งปันกัน วิธีที่หนึ่ง ตัดไฟมันเลยดึงคัทเอาท์ลงทั้งบ้านแล้วก็บอกมันว่าแกวันนี้ไฟดับหาเรื่องออกไปข้างนอกแน่ วิธีที่สองอัพสวยสิรออะไรมันไม่สนใจใช่ปะจู่ๆก็ลุกขึ้นมาแต่งหน้าทำผมยิ่งใครที่ไม่ค่อยแต่งตัวนะมันจะสนสงสัยมากว่าแบบเฮ้ยแต่งตัวไปไหนออกไปหาใคร แล้วกลับกี่โมงอะไรอย่างนี้ วิธีนี้ work ลองจริงๆวิธีที่สาม คีย์บอร์ดกับเมาส์อะ ตอนมันเผลออะเอาไปซ่อนเลยค่ะ <laughs> หายไปไหนไม่รู้อาจจะแบบเอ้ยเขามาถามเราแล้วก็บอกว่าเราไม่รู้เรื่องให้เพื่อนยืมหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เพื่อให้มันไม่มีเวลาเล่นไปประมาณวันสองวันแต่ถ้าเกิดว่ามันทะลึ่งตึงตังออกไปซื้อมาอันนี้ก็สวยไปอีก วิธีที่สี่ ทำเป็นจะเล่นด้วยทำเป็นจะเล่นด้วยเสร็จแล้วขอ password เสร็จแล้วได้ password มาทำไงเปลี่ยน password แม่งเลยหรือไม่ก็ลบเกมออกไปจากคอมนี่แหละเป็นวิธีที่หลอกล่อที่ work แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันสมัคร user ใหม่แล้วก็มันก็ต้องเริ่มจากหนึ่งใช่ปะทำไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเบื่อเล่นเกมเว้ยเสร็จแล้วมันก็จะไม่เล่น โอเค วิธีที่ห้า แชร์คลิปนี้ลง Facebook นะคะเพื่อให้แฟนรู้ว่าเฮ้ยแกฉันสุดจะทนแล้วถ้าเธอไม่กล้าพูดฉันนี่แหละจะพูดให้เองแชร์ลง Facebook แล้วบอกกับเขาว่า แกฉันมีอะไรจะบอกแท็กนางใต้คอมเมนต์ระวังนะเว้ยแกถ้าแกไม่เปลี่ยนตัวเองเนี่ยผู้หญิงเขาจะเปลี่ยนแฟนกันนะจ๊ะ